นี่ต่อไปก็ เขาก็จะให้เราเดินทางไปเมืองน้ำไม่ก็ไปสู้ยิมดิน โอเคครับทุกคนสู้ยิมดิน ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะ easy นะเนี่ย มา มาเลยยิมดิน โอเค เดี๋ยวผมก็จะเดินทางไปจับตัว warp ด้วยนะ จับมาไว้เยอะๆยิ่งดีนะทุกคน <sighs> ถ้าได้ตัว warp มานี่จะบอกเลยจะเป็นอะไรที่ easy มาก เขาว่าผมจะเดินทางไปหาโปเกบอลระดับเทพนะทุกคน แล้วก็ จะสามารถจับคีโอในตำนานได้อย่างง่ายดาย โอเคมาเลยเราก็จะสู้นะ โอเคผ่านไปแล้วสิบสองนาทีโหตอนแรกมองนึกว่าสองนาที ให้ตายทุกคน แต่รอบนี้คีโอในตำนานตัวสุดท้ายที่เราจะจับจะจับเป็นตัวที่โหดที่สุดนะ มาเลยคุณลุง คุณลุงช่างอ่อน นี่ไงเข้าไปสิบสี่แล้วทุกคน ตอนเมื่อกี้กดจังรวยนะกะจะให้แบบให้มันติดสามครั้งไปเลยนะ นี่ไงอันนี้ติดสองครั้งติด critical ด้วยตายไปแล้วครับหนึ่ง โอ้โห อี พี สูงลิ่วเลยทุกคน ที่ฆ่าได้แค่ตัวเดียวเองนะเนี่ย โอเคมา รอบต่อไปเลย เยี่ยม แล้วก็จะแบบ เดี๋ยวตีรัวๆเลยนะทุกคนยิมนี้ให้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมาก ถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจ เขามีธาตุ normal ครับ จังหวะนี้ก็ ulti ใส่เลยทุกคน นี่ ulti ติดสองครั้งซะด้วยไม่ตายให้รู้ไป หกสิบหกประมาณเจ็ดสิบสอง damage เมื่อกี้ ครั้งละสามสิบหก ก็เจ็ดสิบสอง damage ใช่ทุกคนถูกแล้ว อื้อหือนี่ตัวนี้ที่เราเพิ่งจะได้มาเลยนะเนี่ย พ่นน้ำอัดเข้าไปผมจำได้ ว่าตัวไหนแพ้อะไรบ้างเพราะมีธาตุบอกยังไงล่ะ แต่ธาตุดินมันชนะธาตุไฟของผมนี่สิ แล้วตัวของผมเนี่ยเป็นธาตุไฟยังไงล่ะเพราะฉะนั้นมันใช้ธาตุดิน ผมก็โดน damage รุนแรง ยังไงผมก็ชนะได้นะอืม โอ้ยเมื่อยมือมากเลยทุกคนตอนนี้ โอเค มาต่อไปเราก็จะสู้ต่อเลยนะ <coughs> สวัสดีครับคุณลุงด็อกเตอร์ โอเคคีโอหนึ่งตัวน่าจะเป็นตัวที่โหด อ้าวตัวนี้นะ ตอนนี้ผมจำได้มีจับให้เกือบด่านสุดท้ายแล้วทุกคน อยู่ตรงกลางระหว่างเมือง อยู่ตรงกลางระหว่าง ถ้ำอะทุกคนถ้ำถ้ำที่ผมบอกว่า เจ้าคีโอเข้าไปฟาร์มนะทุกคนที่ฟาร์มเวลอะนั่นแหละถ้าเดินไปทะลุอีกฝั่งนึงได้มันก็จะมีตัวนี้ให้จับนะ ซึ่งเราก็จะสามารถไปซื้อบอลระดับเทพได้ด้วย เออว่ะทุกคนทำไมผมไม่เอาไอ้นั่นแล้วทำไมไม่เดินไปซื้อบอลระดับเทพ แต่ลืมไปนะว่ายังไม่มีเงิน แต่ถ้าเป็นใน อันเก่านะบอกเลยว่าเงินนี่บึมเลยนะทุกคน เงินตึมนะอัปเดต mission ไปก่อน เดี๋ยวขอ save ด้วยนะทุกคน save ไว้ก่อนกันหายนะ โอเคเรียบร้อย <laughs> ชนะยิมแบบง่ายดาย ต่อไปก็จะมุ่งหน้าไป ที่ดินแดนน้ำอะเปล่า จำไม่ได้ละ นี่ออกมาตรงนี้ออกมาตรงนี้ เดี๋ยวลูกศรมันจะนำพาเราไปเองนะครับ นี่ผมจำได้ตรงหลังหินตรงนี้มันมีไอ้นั่นอยู่ขวดไอ้นั่นอยู่นี่ไง นี่ใครจะเก็บตามผมก็เก็บได้นะ หลังบ้านพวกนี้นี่มีหมดเลยนะทุกคน เอ๊ะหลังนี้ไม่มีแฮะเสียดายจุงเบย มันก็จะอยู่ตามไอ้พวกหลังหินทุกคนเห็นหินอะไรสูงๆยกเว้นหินอันเนี้ยนะหินอันนี้ไม่มี มันไม่มีนะทุกคน โอเคไปต่อไปเราก็จะเดินทางไปเมืองน้ำกันแล้วนะ โอ้ยตายแต่ไง ที่เข้าเลยเนี่ยนะ บางทีเราก็จะเข้าไป เรียบร้อยผมจำได้แล้วครับทุกคนตรงนี้สู้ยาวๆเลยนะทุกคนสู้ เดี๋ยวคนไม่รู้แล้วแต่ละคนนี่คีโอคีโอเขาเยอะมากๆเลยนะ จะเป็นคีโอสีพิเศษซะด้วย แต่เราก็จะไม่หวั่นนะทุกคนจะตีไปเรื่อยนะ ออกติดช้าทุกคนสวยละ อืมโอเคเลเวล ค่อนข้างต่างกันพอสมควร ต่างแค่สิบเลเวลแต่ค่าได้นี่ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมากๆเลยเนี่ย ยังไงพ่นออกอยู่ดี ฮิวตัวเองไปก่อนครับไม่งั้นตายแน่ นี่ เมื่อกี้มันกัดผมด้วยธาตุพืชงั้นผมจะยิงมันด้วยธาตุน้ำ โอเคผมชนะได้แล้วหนึ่งตัว และก็เหลืออีกหนึ่งตัว ผมชนะตัวนี้ได้ผมไม่สู้มันแล้วนะผมจะออกเลย ไม่ไหวแล้วนะทุกคนมันโหดเกินไป เข้าไปสามสิบสามสภาพเจียนใหม่ เดี๋ยวรอบหน้าเราก็จะเดินทางไปยิมน้ำเอ้ยไปเมืองน้ำกันนะ โอเค เยี่ยม level up แล้วทุกคน ยี่สิบเก้าแล้ว โอเคไหนเช็คเวลาก่อนสิบเจ็ดนาทีผ่านไป ไวเหมือนโกหก ข้างหลังนี้ต้องมีของแง่ๆนั่นไงมันอยู่นั่น โอเค คิดไม่ออกอะทุกคนว่าจะไปไหนต่อแต่ตอนนี้ก็น่าจะฟาร์มเวลอยู่นี่แหละนะ โอเคงั้นจะสู้ให้จบเลยนะทุกคน โอ้โห ตรงนั้นมีสองตัวเลยทุกคนนี่ตรงนี้ข้างบนนี้มีสองตัวเลยเมื่อกี้ สวยละ คลิปนี้มันต้องยาวมากแน่ๆเลยทุกคน ซึ่งยิ่งคลิปยาวนี่ยิ่งสวยนะทุกคน เพราะว่ามันจะทำให้ผมอัพคลิปใน YouTube ได้ยาก โอ้โห โดนตีทีเดียวมันใกล้ตาย แต่พอมันตีผมคืนทีเดียวผมก็ใกล้ตายเช่นกัน เพราะเลือดผมมีน้อยมากๆ เอาแล้วเพิ่งจะมาพ่นติดสองเม็ดที่ตอนนี้ เอาโหโดนเข้าไปอย่างจัง อือหือ ไอ้พวกนี้ให้ อี เอ็กซ์ พี ค่อนข้างหนาแน่นเลยเนี่ย โอ้โห ตัวนี้ธาตุน้ำผมแพ้ทุกคน เดี๋ยวฮิวเตนไปก่อนละกัน โอ้โห มันเพิ่ม speed ด้วยตัวเองอะทุกคน สวยละ นี่แต่ผมก็ยังเร็วกว่าอยู่ดี นี่เฉือนเข้าไปทีเดียว เกือบตายนะ แล้วจากรอบนี้ดูอย่างสภาพมันน่าจะเพิ่ม speed ให้ตัวเองอะไม่เพิ่มเฉย เหมือนโดนหักหน้าครับทุกคน นี่ฟันเข้าไปหนึ่งที่ เรียบร้อย ชนะแล้วนะ อ๋อ โอเค โอ้โห นั่นไงทุกคนชนะสองคนนี้ได้เราก็เข้าไปข้างในได้แล้วนะ เราก็จะจบเลย พอเราเลเวลสามสิบนี้อาจจะมี skill ขี่เพิ่มเข้ามานะทุกคน เดี๋ยวต้องไปเช็ค เช็คดูว่ามีจริงหรือเปล่า อือหือ สีพิเศษโคตรน่ากลัวตัวเนี้ย ช่างดูดำมืดยิ่งนัก สีอันเก่ายังดูน่ารักกว่าเยอะเลย อืม มันตี มันตีผมไม่ติดทุกคนนี้ก็ไฟคอกไปเลย นี่ level up แล้วทุกคน ได้มาสามร้อยหกสิบ อี เอ็กซ์ พี โอเค มันเลยมันเลย ไม่ต้องกลัวแพ้แล้วจังหวะนี้ สู้ให้เต็มที่ขี้เต็มกางเกงไปเลย อ้าวติดเผาไหม้ซะด้วยทุกคนอย่างนี้ก็สวยงามแล้วละ นี่ไงพ่นเข้าไปอีกสองลูกตาย ได้เงินมาสองร้อยด้วย <laughs> ดีใจจังเลยที่ได้เงินมาต้องสองร้อยเนี่ย ฮ่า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 ขำแห้งไปทีหนึ่งฮ่าฮ่าฮ่าโอเค มา ตัวนี้เราก็จะสู้กันต่อ โอ้โห สีอย่างสวยทุกคนตัวนี้โคตรอยากได้เลยนะ สีแบบเนี้ย นี่ ตัวนี้มันธาตุน้ำเราไม่มีอะไรเลยที่สามารถตีมันเข้าได้ เพราะเราก็ใช้ชาร์จนอร์มอนที่เป็นอันตีของเราเนี่ยครับ ตีเข้าไป เรียบร้อยครับ มันตายไปแล้ว ให้ อี พี เยอะมาก ของเขาเหลือแค่ตัวเดียว ธาตุสายฟ้าซะด้วย นี่ไงพ่นไฟเข้าไปติดขี้สองดอก ตาย เรียบร้อยทุกคนเลเวลสามสิบเอ็ดเลย ได้เงินมาสองร้อยอีกแล้ว <laughs> โอเค เราคงจะได้สู้กับตัวนี้อีกรอบหนึ่ง นั่นไงผมว่าละ และตัวนี้มันต้องมีคีโอสามตัวแง่ๆเลย นั่นไง ก็ถูกอีกอะครับทุกคน โอ้โห แมวสีอย่างสวย นี่พ่นไฟเข้าไป ฮิวตัวเองขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน ผมพยายามไม่ให้เลือดอยู่หลอดสีเหลืองนะ เพราะว่าอยู่หลอดสีเหลืองนี่มัน มันมันเสี่ยงเกินไปนะที่ผมจะมันมันทำให้ผม ดูตายง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นก็พยายามรักษาหลอดเลือดเอาไว้ <sighs> ลิ้นพันแล้วทุกคน เล่นมานาน นี่ยิงเข้าไปสามสิบสี่โอ้โห โคตรแรงมันเกือบตาย ฮิวตัวเองขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้ นี่ใช้เวลาพลางๆฮิวไป นี่ไงยิงเข้าไปอีกทีนึง ตายไปอีกหนึ่งแล้วทุกคน นี่ถ้าฆ่า นี่ถ้าฆ่าตัวนี้ได้ก็จะ level up เลยนะ ผมจากการคาดเดานะเพราะดูจาก ไอ้นั่นแล้วของผมนี่ ไอ้ค่าประสบการณ์ของผมนี่ใกล้เต็มหลอดแล้ว โอ้โหยี่สิบสองนาทีแล้วทุกคน บอกเลยว่าทำแต่ละ part นี่ part แต่ละ part นี่ยาวมากๆเลยนะ เล่นเล่นเล่นเริ่มต้นใหม่เนี่ย เพราะว่าเริ่มต้นใหม่ค่อนข้างมีอะไรให้ทำเยอะแยะนะทุกคน นี่ level up มาแล้ว สามสิบสอง ถ้าได้ skill ขี่มานี่จะเป็นอะไรที่เฟี้ยวมากๆ โอเคเดี๋ยวเช็คก่อนนะว่ามันมี skill ใหม่หรือเปล่า skill ใหม่ skill ใหม่ เอ้ย นี่ไงทุกคน ดี skill heal แบบดีๆมาแล้ว แล้วก็ skill ไฟแบบขั้นขั้นเทพนะทุกคน ขี่ก็ยังไม่มีนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ รู้สึกแปลกๆไงไม่รู้ ลองติ๊กอันนี้ไว้ก่อน โอเคผมก็คงคิดเอง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นว่าจบไว้แค่นี้นะครับสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย